สวัสดีครับวันนี้จุงจังนะครับพาเพื่อนๆมาเล่นไดโนเสาร์ตัวโปรดนะครับโอเคตอนนี้ไดโนครับ อุ้ยลืมตาแล้ว โอ้ยไดโนโกรธครับไดโนโกรธครับเฮ้ยไดโนโกรธไดโนโกรธทำไงดีช่วยไดโนหน่อยช่วยไดโนหน่อยครับไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่ออะไรครับ โอ้ไปแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้โห มาทำไมมาเลยครับเพื่อนๆดูดิจุงจังชอบแกล้งมันสิไปแล้วเหรอ เฮ้ยยังไง ยังไงลืมตาอีกแล้วถอยหลังอีกแล้ว ลืมใหญ่เลย สนุกไหมครับสนุกไหม เอามาเร็วมาเร็วเอามาเร็วอยู่ไหนครับอยู่ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน อยู่ไหนเร็ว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  เร็วหัวโคเปล่า หัวโคเปล่า อยู่ไม่ออกโอ้ยตาแดงเลยให้ตามเป็นสีเขียวมาเร็วเร็วเร็วหยิบมาเร็ว อยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับเร็ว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 ตอนนี้เร็ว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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมายังมันมายัง มันมายัง อย่าไปแกล้งมันสิ ฮึบ เอา เฮ้ยมันมายังเฮ้ยเฮ้ย มาเปล่า เฮ้ยมันถอยหลังแล้วเหรอมันรวนแน่เลยมันรวนแน่เลยโอ้ยมันดิ้นเลยครับ มันชัก มันชักกระตุกแล้ว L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  บอกไว้ตรงนี้ ยังไงยังไง มัน มันรวนแล้วมั้งเนี่ยมันถอยหลังอย่างเจ้าเลยอ่ะเฮ้ย ไปชนรถเหรอเฮ้ยดูดิดูดิดูดิ สนุกไหมครับสนุกไหม สนุกมากไหมครับ โอ้โหปกติมันโกรธได้ด้วยนะรุ่นนี้ แต่ไม่โกรธแล้วมั้ง มันรวนแล้วเนี่ยมันถอยหลังเยอะเลยเฮ้ยพังแล้วเหรอโอ้อะไรเนี่ย โอ้โหมันพังยัง มันพังยังครับ มันพังยัง ตู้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 วิ่งหนีวิ่งหนีตู้ตู้แล้ววิ่งหนี เฮ้ยมันรวนแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไดโนเสาร์ โอ้เจ้าทีเร็กน่าสงสารครับโอ้โห จุงจังทำพังหมดแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันบอกว่าเจ็บปวดครับโอ้ไปหน่อยไปหน่อยไปช่วยไปหน่อยเร็ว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  บอกเจ็บปวดโอ้ยเจ็บเหลือเกินจุงจังแกล้งเจ็บเหลือเกินเอ้า โอ้ยมันร้องไห้เหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์ร้องไห้แล้วครับจุงจังแกล้งมันนี่อ่ะเล่ดีเล่ดีครับเล่ดีปล่อยมันไป อ่ะปล่อยไว้ปล่อยไว้ มันหิวข้าวหรือเปล่าครับเฮ้ยนี่ป๊าป๊าว่ามันหิวข้าวนะ มัน มันงอนหรือเปล่า โอ้มันพังแล้วสิ หรือว่าแบตหมด แบตหมดแล้วมั้งเฮ้ ย มันแบตหมดเปล่า ดูสิดูสิดูสิแบตหมดหรือเปล่าเอากดใหม่กดใหม่ เฮ้ยเอาให้มันถอยหลัง จากในเก้าอี้เหรอ เฮ้ยมันถอยได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไปหน้าได้ไหมเนี่ยไม่เอาไม่เอา อ๋อมันติดพื้นโอเค ก็ถึงตาเป็นสีแดงนะเวลามันโกรธอ่ะตอนนี้มันไม่โกรธแล้วมั้งมันอารมณ์ดีไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยมันมีหมวดเดียวเหรอถอยหลังอ่ะ มันมีอย่างอื่นด้วยไม่ใช่เหรอ ดูสิ มันร้องแล้วครับมันร้องแล้วมันชักกระตุกแล้วโอ้มันร้องแล้วโอ้น่าสงสารน่าสงสาร อ้าว อ้าวแล้วให้เพื่อนให้ให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้เหรอครับปิดแล้วเหรอ เอาแบตหมดเหรอครับ แบตหมดโอเค ว้าวโอ้โห นี่ตัวใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่
ตัวใหญ่ทำอะไรครับ ตัวใหญ่มาสู้กันเหรอ ตัวใหญ่มาสู้กันเอาบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว บ๊ายบายครับเร็ว บ๊ายบายแค่นี้นะครับ